สินการสนามก็ต้องในห้องปูสาประตูทั้งสองคนไปติวเต่มก่อนที่จะทำการยิงจุดโทษหรือว่าดวลลูกโทษสารวันจะเปลี่ยนผู้ยิงก่อนขอบผู้ที่ว่ายิงประตูตีเสมอทางด้านโกซี ลงม,มาครับนาทียิงเป็นพนธบิษฐลินดีมาตลอดทั้งโกซีนี้เงก,กว่าก็ทั้งนิ้งไก่สองั้งในเกมนี้มาวมาัดดวงกันแล้วเนาะกับวัดกำลังแทงกำลังข่าวัดผมคมุมรับการยิงกีโทษโกซีกับสัญญิ์โกซียิง หรือว่าดักจังวะดีโบลงโอ้โหยิงสื่อเลยป้องกันไว้ได้ทั้งพวกสาประตูของอัตปุะยทั้งไซยาสิตโอ้ลูกนี้โอสีลินดีในเกมมาตลอดแล้วก็เป็นผูญญ้ที่ว่ายิงประตูตีเสมอเอาอัตปุะยส่งคนอาทมออกมาเพื่อจะเบิกทางเบิกกำลังใจให้แกมูถ้าว่ายิงเข้าจะกดดันไปใส,ส่สารวัตรเจ้าภาพอาทม ก็คือดางดานดวงดีสุลิพันลินดีมาตลอดเกมดวงดีเราเป็นพระเอกเกมฮับของทั้งอัตผือเลยสวยได้หลายจังหวะสำคัญสดคัญดวงดีพนัก้ายาากับสินพาใหม่เอาเบิร์เท่ากันเข้าหรือไม่เข้าดวงดียิงโอ้โบอลลงเออบอลลง ทีมวระสทิยิงกางเลยชโบได้เกินโนตัวไปใส่ทางด้านดวงดียิงเบิกทางอย่า,า,างแล้วเบิกทางให้โมแล้วจะทีมคว,วามกดดันไปใส่เจ้าภาพนำไปกองเนินศูนย์มาเบิงคน,นที่สองของสารวันเจ้าภาพเบิงว่าจะยิงเขา่าหรือบองแต่ว่ายิงเข่านี่ก็ยังหายใจสะดวกไง เป็นหมายเลขเจ็ดที่ยังลงมาในพื้นด้านอนุรักษ์อ่อนิสเอสท่านผู้ชมทางด้านธีรพัฒน์ธีรพัฒน์นี่เป็นตัวสมองได้ลงไปในเครื่องหลังาธีรพัฒน์ยิงเข้าเพื่อสร้างความร้ังใจให้กับเจ้าภาพก่อนธีรพัฒน์ยิงโอ้โหเอ้ยถือทางใช่ไหมเซฟก็ดได้โอ้โหบาดเจ็บ ม่ก็ขอสร้งกำลังใจใกับเพื่อนผูดยิ้งต่อไปแล้วก็เซนเซียจากแฟนบานบอ mm hmm. ลเข่าเพื่อของผมไดเบียบหมายเลขสิของอัตตปือนี่คือตัวจริงโดยที่บทถึกเพี่ยนออกเลยอามินธูรเมีย มินดวลกับสินท้าใหม่ขามินยิงโอ้โหยิงซีกนกลางประตูเออเดาพลาดเลยแต่ว่านี่สินท้าใหม่เอ็มอาริพิงยืนกลางโกลเราตัวนีอน้อัตกระปิยิงประตูที่สองเขา่าทิมควบกดดันไปใส่สารวัลเจ้าภาพลเลาอ๋อมาเบิบ้งประตูที่สามของสารวัลมุนอาทีมมาลิกซี ด้านวีระเดชถิงขาวเพชรเกมครับโบคอยพลาดเลยมัน,นี่ต้านมาดีตลอดมาเบิ่งนวอร์ไปนี่มีโอกาสได้ยิงจุดโทษต่เหตุได้หรบอลก้าวไก่ถอยล้งไก่สมควรวีระเดชครับเซนเซสิญญส์วีระเดชยิงโอ้โหเด็นขาดเลยโย ย่างไปให้กำลังใจแกสินผ้าใหม่ขอให้เซฟได้บอลสั้นเนาะสำหรับพินาเดตแล้วคนที่3ของอัตปือมาแล้วต้องต้องเซฟให้ได้ทางด้านสินผ้าใหม่แต่ว่าเซฟไม่ได้ก็จะกดดันแต่กดดันแต่ว่าโบลินของอัตปือหนิงเข่าแล้วก็ไปเบิ้ลผู้ที่สี่ ไมายเลขก17นะคือยูอิงจันทะเซนายูอิงก็แห้งดีตลอดเกมช่วยทั้งเกมทับและเกมบุกทำรังขากันยังได้อยู่ยูอิงมุมทางบสูงแต่ว่ามีคมไวแตได้มาโดนโทษกับสินบาใหม่ยูอิงยิงออยโอ้ยเป็นโำคัญเสียงเสียงของ การวันเจ้าภาพตัวนี้ล้นสนามเลยท่านผู้ชมขานหนิงไปต่ำคานบพลินของอาตือภาโปกากดดันตัวเองแล้วตัวนี้อาราคนที่สี ซาลาบันมอบให้แก่หมายเลขห้าตัวสมทองบี้คำสถิต้าว่ายิงเข้าก็จะกดดันจะเป็นไฟได้เปรียบอัตระเพื่อคืนยิงเพื่อน,นำบี้ยิงโอ้โอเข่าบี่โอ้โหยิงวิ่งเสาเออกไปโอ้โกดดันนาะจิดใจนักกีฬาดีกวพยายามควบคุมแล้วเอาละตอนนี้ จากที่ว่ายิงเพื่อว่ากดดันทางอนตปืแต่ว่ายิงพวกเข้าเอาเป็นฝ่ายกดดันตัวเองโอ้โหจากดีใจเป็นตื่นและมหัเจาภาพโอ้มีลายอัธรดอีกเคูนี่ของเสียอีกมีลายอัธรดลายรถซาดในการมุสมมาเสียเอาละคนต่อไปจะได้เปรียบยิงเขาเพื่อได้เปรียบภาพพวกเข้าและเปดวนคนสุดท้าย หมอมันแกไซน์เย,ยส่วนมาเลขคุปไซ์เยส่วนแก้วซักดาอันนี้กับแบ็คแบ็คทรายนาะคง,งอาจจะตื่นอินขัวก็ได้ทรายก็ดีเมือนแล้วมายืนมายืนตึ้งขวานี่ก็ยิงขัวละโดนเข้าชิามผ้มใมาใหม่นิ่โอ้เสซฟได้โอ้โหชิมผ้าใหม่ัแล้วเซฟได้นินเซฟชินผ้าใหม่ โอตาดอัตปูโอไดเปียบเพราะว่าจะยิงเขาเางาพเพา่าเพราะว่ากดดันผังสารวัตรเจ้าภาพจ้าไฟยศยิงบัวเข่าดึกเซฟของสินผ้าใหม่คือสินผ้าใหม่นี่ไปก็แล้วมีนีเนาะไปก็แล,ปกแล้วและเซฟได้โอ้นี่มันการเดาใจอะไรนะเดาใจเอามาเบิ้งว่าสีบูภรษาเด็ดเอาสีบูยิงเพื่อขึ้นน้ำแล้วจะไปกดดันคนที่ห้าของอัตปื สีบูเป็นผู้ที่ยิงจุดโทษทีชนะนครหลวงทรงท้ายคนที่5ในหอแปดทีมพันหมาสีบูยิงโอ้เป็นประตูโอ้ยบาดเฉียวที่กันเสียบโอ,อ้เสียบเสาเลยประตูนี่เอาแล้วพิกวันนำข้างดิพิทเจ้าภาพสารวันกดดันไปดีอาตปือเอาแล้วอา,อาอตปือชองโมลินสำฮองที่ว่าลงไปกนคือเนาพจน มาสังหารจุดโทษลูกสุดท้ายเขาก็ต้องเข้าใจจิตใจคนนักกีฬานําเนาะว่าการยางกกเกาไปยิงเนี่ยก็ตื่นแล้วเออแต่ว่ายิงไปในโบว์ฮู้ว่าจะเป็นยังไงได้ใจหรือบอ่อน้องน้องนักกีฬาทุกคนนี่ก็ได้ทุ่มสุดขีดแล้วนาสู้เต็มที่แล้วบางครั้งก็กทิ้ใจพวกคุมมาได้ความตื่นเต้นเอาละแต่วันนี้ถ้าเข้าตีเสมอถ้าบ่เข้าเล่นค้ำเป็นของเจ้าภาพยิงโอ้โหสวยงามเหมือนกันเนาะ เออไปคนละทางโอ้กล้ายิงซื้อประตูเอาละตอนนี้ประตูมาเสมอกันทา่านผู้ชม้องยิงคนที่หกสารวัลเจ้าภาพคนที่หกมอบให้ไพ่กดดันต่อตอไปต่อไปจะยิงอ่ะไฟแล้วคนแล้วเนาะเขาซื้อคนที่หกแล้วดามูที่ว่ายางลงมาสารวันยิงเข่าเพื่อว่ายิงน้ำอตัตปือแล้วก็จะกดดันอัตปือผู้ต่อผู้ที่จะยิงต่อไป ดามูจ <Merci. S 2> hey. ันทร์สียวงเป็นคนที่พกองเจ้าภาพเอามาเบิร์นกันนะทุกคนดาโมูคอยร่างกายทงควรจะยิงขึ้นนำเลยครับเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งบอลดาโมยิงจ้าวะแล้วโอ้โหเกือบไปโอ้โหเสียจังหวะนี่เสีบโบเต็มบาดนั่นบอลลุดออกจาก มือ,อต่ำมือแล้วก็ใัเข้าประตูเนาะกามูก่อนจะยิงมีย่ำขาก่อนเขาไปให้กำล,ลังใจมูทางด้านสนผ้าไหมอเอาเิ่งคนที่หกของอาตปือเลือกผู้ใดเลือกผู้ใดใจก็วันเนาะตอนนี้ยังไปสนามไอชุดที่ว่าจะยิงจะโทษ ารุณนดึกันคนที่6เข้าเพื่อเสมอ5พวบเข้าเจ้าภาพจะได้เรียนคำไปครองตอนนี้จะเป็นไฟตามหลังที่ของอวตารเป็นสุริจันทร์มาแสงสุริจันทร์แบ็กขวาพร้อมเดนมาตลอดสุริจันทร์กับสินพ้าม่สุริจันทร์ห่างมาแล้วสุริจันทร์ยิงโอโห้หยิงได้ดีือกันคิดา่าชียืน คิงซือว่าคุตสุจะยิงกลางโกนแต่วิดไปเล็กน้อยเอาบอลทันมา,บานเบิ่งนคนต่อไปคนที่เจ็ดของเจ้าภาพือตอนนี้มันยังเสมอกานท่านผู้ชมเกมแต่ว่าสารวัตรผู้นี้ผู้ที่เจ็ดยิงเขาเนี่ก็จะถึงความกดดันถึงน้ำอัตปือเอาอนุรักษ์ อนุรักษ์สิงห์สว่างอนุรักษ์เป็นตัวสำรองที่ได้ลงมาในเพื่อหลังอนุรักษ์ดวลครับเสยยาสิทธิ์วงศาดาคนที่เจ็ดของเจ้าภาพอนุรักษ์ยิงด้วยซ้ายโอ้โหไปทีก่กลางแต่เสพหมดไปโอ้ดูว่าเดาถึไงทีหรับเสยยาสิทธิ์นี่แต่ว่าสองข้างเมื่อกี้นี่พุทธพิษไปในการป้องกัน ประตูไม,ม่เสมอกานนะผูมไม่เสมอกันเบอร์เงาเบอร์ู้ต่อไปของอาตป,ปือ้อแต่ยิงเพื่อขึ้นนำสารวัตรเจ้าภาพได้บอลเพราะว่ายิงมเข่านี่ก็ เสียเสียแ้องเข้าเลยเนาะต้องได้เข้าเหยื่อคร้ก็เป็นของสารวันเจ้าภาพกองลังให้มาเลขกสามทักษิดซุปดาวงทักษิดยิงโอ้ยโอ้ยทห่ทาั้งแต่ว่าฮับโปรอยู่โอ้บองย้อมปัดออกไปเลยที่ฮับเอาเลยดีกบ่สินพระใหม่เสมอกันแล้วห้าต่อห้าต้องไปดวลกันค้นที่เปียกว่าสุดมวลสุดมันท่านผู้ชม จุดโทษจาา่าเมล่สองคนคนบเป็นเจ็ดคนมาต้องมาถึงผู้ที่แปดออกมาที่สามโตอะโตอะผู้ที่แปดของเจ้าภาพโตอะแก้วคำพุงโตอะก็ลินดีมกแบ็กได์ที่ฟอร์มพั์ตาหลายโอวโโตะัโตะก็ได้ได์ก็ดีโตอะยิง ยิงแบบนี้ครับบอทันแน่นอนโอ้ยิงแบบมั่นใจก็ได้เด็ดขาดเลยตัวอะโอ้ชิงยาวหพอจะคนดูครับคู่นี่คนที่แปดเนี่ยคือในหอแปดหอแปดที่ไม่อาจะปืนนี่ยิงไปซิบคนถึงอาศนรางวัะบางโคตรดันกันไปเรื่อย ต่ว่าตอนนี้นี่มันอัต์ปืนจะเป็นฝ่ายที่ตามหลังมารือตลอดล่ะฝ่ายหลังจบคนที่ห่าหนี่จริงแล้วอัอต์ปืนมีน้ำก่อนตอนคนพิษของสารบ,บัญยิงโบเขาาต่ว่าหลังจากจบคนที่หา่าซีที่หามานี่เป็นสารบ,บัญได้แซงต้องเข้าต้องเข้าเพื่อโตคนที่เก้าบ่าบเข้าสารบ,บัญได้เล่นครับยิงเข้ายิงได้ดีเสียบเสา แล้วตอนนี้มาสเสมอกัน6กโตโขกบุญเสริมเนาะที่ว่ายิงเมื่อกี้นี้หมายเลข75กอซิดกองหลังของเจ้าภาพจะเป็นคนที่เก้าอาวันยังเข่าตลอดนี่ย,นยิงไปเรื่อยๆกอซิดกับส,สัญ,ญสยศิต ขอชิดยิ่งคนละทาง้ระเจ้าภาพยังได้กดดันอาตดปือตื้มีน้ำเจ็ดหกท่านคนที่เก้าสำหรับเจ้าภาพอาตดปือส่งคนที่เก้ามาแล้วส่งคนที่เก้ามา ต้องเข้าเนาะต้องเข้าเพื่อไปต่อคนต่อไปหมายเลขแปดโอสมองอาไซแก้วมนีที่หากก็ลงไปอาไซแก้วมนีดวลกับสินพ้าใหม่จันทวิไลอาไซยิงสวยงามโอ้เข้าม,มุมแบบเดดขาดาเลยเสมอกันอีกเจ็ดต่อเจ็ดต้องไปดวลคนที่สิบ อ้าวบางคนที่ซิปของเจ้าภาพโอ้ยจริงจริงจะคนนะตอนนี้มันเบียหมายเลขสิบสามเบียกองกลางโบถึกเปลี่ยนตัวออกเลยลิ้นตลอดเกมอ้าเบียกับเซย์ยาชิตจะน้ำอีกทีนึงหรือว่าจะมีการพลิกปันเบียโดลกับเซย์ยาชิตเบียเพียงนครเบียจ,จิกจักแล้วยิงโอ้โหบอลลงบอล อถออว่าปูกสาประตูจะกวนสายตาด้วยเตอว่าบอลลงเนาะไปทิศทางที่มั่นใจว่าจะเข้าและน้ำมันกันึ่งแปดต่อเจ็ดผ่านคนที่สิบของเจ้าภาพวันนี้ยิงโมเข้าไม่ได้สองคนเท่านั้น,นคนที่สิบของอัตตปือเข้าเพื่อต่อคนที่สิบเม็ดคนสุดท้าย หมายเลขกี่อาจะปืนินตะกอสัญญาแสงตัวสมองหินตะกอนโดนครับสินผ้าใหม่หินตะกอยิงโอ้โหเซฟโบได้เกือบไปอออีกเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่วุดนวิดไปแล้วสำหรับสินผ้าใหมอ่อมีแหละจิตใจเราจิตใจความทุนโอ้เกือบคือจีเซฟได้แต่ว่าเซฟโบได้แต่เป็นประตูตีเสมอไปแล้วต้องมาดวลคนทีสเวต คนสุดท้ายที่ว่าอยู่ในเดินก่อนที่พวกบีจะมัดเป่าบีหมดเวลาถ้ายัางเสมอกันต้องม้วนกลับขึ้นไปหาคน้ในพิษที่ยิงโบเข่าของสายละวันให้ปลูกสาประตูด่วนนก็เองสินพาใหม่กับสายชิดสิน้าใหม่ยิงก่อนยิงโอ้โหอ้าวโอ้เสาประตูด่วนกันสิน้าใหม่กับเข่าจะได้หรือเสียน้องก็เป็นเกมกีฬาโคดเกณฑ์ปกติมาฮอดชุดนี้แล้ว ได้หรืเสียตรงได้ยอมครับต้อการแข่งขันเพราะว่าทั้งสองทีมใกล้เคียงสูสีกันเลยถ้าว่ามีเหรียญที่แบงกันได้ดีแบงได้แล้วแต่ต้องมีไฟเดียวนั่นที่ไม่ได้เหรียนคำฮ่าล่ะคนทีซิเบตเซย์ญญชิตโต้ได้มันยิงเไงเซย์ชิตยิงเ,งญญงเข้าเด่นกันโอ้โต้องไปม้วนกลับไปคนดับบิดอา่าโอ้เก้าคน ยิงเขา่าสองคนยิงมาเขาา่าหม่าซิเบสคนนี่ยิงครบทล่แล้วต้องกลับไปยิงคนนัมิตใหม่ก็คือโกซีที่ยิงพลาดถึงเซฟได้เราในฮอดเนมิทัน,นโกซีต้องแก้แก้ตัวยิงเข่าเพื่อสร้างความมั่นใจและจึงไปว่า,ากันคนต่อไปโกซีจะเซฟได้อีกบ่หรือโกซีจะเอาได้ ตัวสียิงโอ้โหยิงเท่านี้แบลว่าทาบควมั่นใจกัปตันเองเอาละน้ำดีซิฟต่อเก้าเจ้าภาพดวงดีกับตันทีมที่ยิงเข้าในหอบทิพย์มายิงหอบที่สองตัวสีในหอบทิพย์ยิงโบเข้าหอบที่สองยิงเข้าแต่ว่ามันจะแตกต่างมบนว่าข้างนี่นี่ ไครพลาดก็คือมีโอกาสจะเสียอาดวงดีได้ยิงอีกทืนหนึ่งดวนกับสินพาใหม่สินพาใหม่แต่วา่าที่พิทไปคนละทางลงทางกันไปเลยดวงดียิงเข้าโอ้ยิงแบบมีประสบการณ์เลยดวงดีสมเป็นกัปตันทีมเข้าสองข้างแล้วดวงดี คือว่ายาวกันนผู้ชมได้เบิ้งกันยาวตัดสินด้วยกันไตจุดโทษคนที่12บองวันนี้นจะไปต่อที่คนที่13คนที่1 3ก็กลกับกับมาอีกทีหนึ่งกับมาที่หมายเลขสิเ็ธีรพัฒน์เินว่าจะไปหยุดอยู่ภูที่เท่าไหร่ อที่13ของสารวันรแต่ว่ายิงขึ้นน้ำก็จะกดดันอาตปือทีระพัตยิงโอ้เซฟได้โอ้ายเจนิจับเอาเลยเอาแล้วกดดันแล้วเจ้าภาพมาที่อาตปื้อทา่ายิงเข้าอาตปือจะได้เรียนคำอย,อยู่ีนค้นต่อไปของอาตปือและอยู่ที่ผูกสาประตูของสารวัโอ้มองโมแฮงทางด้านธีระพัต ยิงไปซื้อพวกสาประตูเสียใจแล้วยิงบอเข้ายิงเพื่อทด่บิดนั่นเข้ามายิงเพื่อที่สองบอลเข้าที่ลำบัดมาแล้วอยู่ที่คนทีสิบสามของอัตตปือได้เปรียบแล้วตอนนี้้าเข้าได้เรียนคำกลับบ้าน ถ้าพอเข้าดวงกันต่อมาเลขสามทักษิตทักษิตย,ยิงเข้าเอาละอาตปื้ได้เรียนคำสนาดวงจุดโทษ11เอต่อ10ยิงถึง13คนโอ้โหอาตปื้เฮ็ดได้อเอาสนะดวงจุดโทษเจ้าภาพ หลายลังทีเวลาทีมยิงและทีมชายอาจจะตือกัได้ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้เหรียญคำตะบันซ้ายในงานกีฬาหนึ่งเฮียนทั่วประเทศเวลาดวลกันม้วนดวลกันมันจนตัดสินไปเพลงผู้ที่13ถึงหูผู้กีฬาบานเตใสในงานกีฬาหนึ่งเฮียนประยมข้างกิจตูทีแขฝงสละวันหลังจากจบกัน